คืนกลับมาเอเวอร์ตัน
แล้วตัวโปลิศเทโร
เปลี่ยนออกมาพุทธินัน
ในเกมสิบสามแบบนี้ มีกองหน้าลูก สิบสี่แอสซิสต์
บอลเปิดขึ้นไปลุ้นด้านบนครับสุดท้ายเฮเบตตี้ได้ใส่ลูกเดียวโอ้
การจะจับนะครับ
โอ้สุดๆไปเลยครับสามหนึ่งครับโอ้โหแล้วประตูที่สำคัญมากๆเนี่ยครับเตรียมไปแล้วครับ
จุดของ เฮตี้
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าประตูครับของเอเวอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับ ไม่ได้ยิงจุดโทษก็เอาตรงนี้แหละครับโอ้โหเท้าซ้ายของเขานี่ชอบหมังจริงๆนะครับ โอ้โหดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของฟุตบอลไทยลีกครับตอนนี้
ตัวที่สุดท้าย
เอเวอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะครับ
กองหน้าทั้งสองทีมเลย
โอ้โหถือว่ายิงกดแบบนี้นี่
วันเดอร์
หมดสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ยอมใบเหลืองไปด้วยครับ ดูอีกทีครับ
เข้ากัน
บอลเปิดมาตรงนี้
ถึง
ทศวรรษเอาบอลลงไว้สวยเลยนะครับแล้วขึ้นมาจับแล้ววางเท้ายิงโอ้โห
มันน่าจะ
อ่าบอลเนี่ยพุ่งแบบ ติดจรวดมาเลยครับ คือบอลมันสายครับแล้ว สิงห์ทวีชัยก็หมดสิทธิ์แล้วครับ ยอดเยี่ยมจริงครับนักเตะต้องบอกว่าเป็นระดับตำนานของฟุตบอลไทย